จะมาแนะนำวิธี การแยกลายเส้น ด้วยแอป ibisPaint นะครับ กดเพิ่มหน้ากระดาษนะครับ กดเพิ่มรูปนะครับ ไปที่รูปกล้อง แล้วก็เลือกแบบมานะครับ ที่เราโหลดไว้ นี่นะครับ ปึ๊บเราทำ กด ถูกต้องนะครับ กดโอเค ภาพก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เส้นมันก็จะลดลง ปึ๊บ เสร็จแล้วเรามาตรง ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ปั๊บ มันจะมีอุปกรณ์นะครับ ค้นหาการเขียนด้วยมือนะครับ ปึ๊บเนี่ย ภาพก็จะกลายเป็นเส้นนะครับ ให้เรา นี่เลยครับ ง่ายไหมครับ ลองทำดูนะครับผม